สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยครับผมพ้อกันยังมื้อแลงครับผมมื้อนี้อยากเปิดมือพี่น้องเอ้ย แฝกของให้พี่น้องครับผมครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่อุดหนุนพ่อใหญ่ชัยน้อยแล้วก็ ฝาก ติดตาม สำหรับFC ที่เข้ามาใหม่เนาะครับเนาะครับผม ครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยกำลังแพ็ค ไอ้ปีกโรลเลอร์ ปีก40นะครับผมพี่น้องรุ่นนี้ติดโรลเลอร์ได้ลายงามสวยครับผมพี่น้อง มืออื่นผู้ใดยังทา ปีกอยู่ให้ฟ้าวโทรมาเอาเด้อครับเด้อมืออื่นเด้อครับ รถนี้มัน สร้างเฮ็ดบ่ทันเพิ่นก็เลยส่งมาให้ พ่อใหญ่ชัยน้อย20ตัวก่อนเอามาใส่ก่อนครับผมครับแต่ว่า โรลเลอร์ก็ ยังบ่ได้เด้อพี่น้องตัดเฮ็ดบ่ทัน <laughs> พี่น้องก็ มาเอาปีกไปไว้ก่อนครับผมพี่น้องเดี๋ยวมันสิเบิดก่อนถ้าผู้ใดถ้าปีก40ลายงามของพ่อใหญ่ชัยน้อยแบบนี้นะครับเด้อ มื้ออื่นให้โทรมาเอาครับผมมี20อันเท่านั้นครับผมพี่น้องฝากโทรมาเอา <coughs> พ่อใหญ่ชัยน้อยกำลังไล่ แพ็คให้อยู่ก็เลยสิบอกพี่น้องครับผม ไก่เซฟ ตอนนี้ชั่วโมงนี้เบิดแล้วนะครับเด้อ พี่น้องก็มีแต่ไก่เล็กมื้ออื่นมีไก่เล็กนะครับไก่เล็กมีอยู่มื้ออื่นพอได้แบ่งให้อยู่แต่ว่าไก่เซฟหมดละ ก็สิอาทิตย์รออาทิตย์หน้านะครับผมสร้างก็เฮ็ดบ่ทันเนาะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เฮ็ดอยู่ ช่างมันก็โทรมาบอกบางแรงค่ำๆเนี่ยก็เลยรายงานพี่น้องเพิ่นได้แต่อันนี้มาให้ก่อน เขาก็ใส่ พี่น้องมาเอาปีกไปไว้ก่อนนะครับเด้อ เอาปีกไปไว้ก่อนแล้วก็ นั่นก็ค่อยเอาที่หลังก็ได้ดอกครับผมเอาไปใส่ก่อน ใส่ยิ่งใส่อย่างธรรมดาไปก่อนครับผมล่อเลยเนาะ ครับช่วงนี้เป็นภาคกลางมันก็เป็นฤดูน้ำหลากก็ปลากำลังขึ้นดีครับผม ก็สิพอดีได้ใส่แล้วครับผม ครับ เอาคือแกะยากแต่อันนี้ พันแลบให้พี่น้องอยู่ครับที่แกะยากมันเป็นจังได อ๋อมันก็สิบ่ได้ลายเนาะพี่น้อง ของก็ส่งไปแล้วเด้อครับมื้อนี้เด้อ40กว่าคนก็ถาเอาครับพี่น้อง ห่อจนว่าค่ำสิมืดค่อยแล้ว เอาม่วนนี่คือเป็นจังซี่บัด เพราะว่ายังคือเป็นพันๆอยู่หม้องนี้ เขาเฮ็ดผิดมาแต่โรงงานตัวนี้ มื้ออื่นไก่เล็กยังมีอยู่ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อไก่เล็กยังมีคนได้ แบ่งให้พี่น้องอยู่ไก่หนูเซฟก็มีอยู่ครับ ไก่หนูเซฟก็ยังมีอยู่ ครับก็สิขาดแต่ไก่ ปลาเซฟบกแล้วครับผม ไก่เซฟนกนะ เบิดอยู่ตอนนี้ อ๋อสิได้บ่ล่ะพี่น้อง ครับ ปีกสวยๆครับผมใส่โรลเลอร์ได้ครับพี่น้องแต่ว่าโรลเลอร์บ่ทันมีเด้อมาเอาแตะปีกไว้ก่อนครับผม นี่ครับ ปีกพญาใช่หน่อยว่า40เซนสิหรอครับแต่ว่ากลัวอยู่เด้อกลัว40อยู่ ครับ เอาไปนี่ถือใจรถนี่พี่น้อง นานๆสวยๆครับผมพี่น้อง ครับเอาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับผมมื้ออื่นโทรมาเอาเด้อครับผม ฝากโทรมาเอาเดี๋ยวมันสิเบิดก่อนมัน ช่วงนี้มัน คือว่าละนายิ่งป่าแล้วมันก็ออเดอร์โรงงานก็หลายเพิ่นก็ตัดให้เฮาซ่าจังนั้น มันก็ตามคิวพร้อมครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ฝากโทรมาเอาเด้อครับได้มื้ออื่นครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ